ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่หลายๆคนไม่รู้จัก แล้ววันนี้ผมอาสาที่จะพาไปรู้จักกับอำเภอนี้กัน ก็คืออำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ที่อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะถึงในตัวเมืองของอำเภอพร้าว ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา และมีเขื่อนที่เป็นสถานที่แข่งขันบอกไฟหมื่น แล้ววันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอพร้าว ไปทำความรู้จักกับอำเภอนี้ให้มากขึ้น ก่อนจะออกเดินทางก็แต่งตัวให้เซฟกับตัวเองให้มากที่สุด เพราะเราใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะในวันนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างเส้นสันทรายไปพร้าวนะครับ อำเภอพร้าว ก็น่าจะเดินทางระยะหนึ่งครับ ประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงผมน่าจะถึงตัวตัวอำเภอพร้าว พร้าวผมแทบจะไม่ไม่เคยไปเลยนะครับ พร้าวเป็นเมือง เป็นเป็นอำเภอที่ผมไม่เคยไปเลย คือผมอยู่ละแวกนี้มาโดยตลอดแต่ผมไม่เคยไปอ่าอำเภอนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปดูว่าไปแบบ no plan ไปโดยแบบไม่ได้ใช้ Google Map ไม่ได้ใช้อะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราไปกันนะครับผม การเดินทางก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผ่อนปลนความเครียด มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในจิตใจหรือข้างใน อาจจะปลดปล่อยมันได้ตอนเวลาที่เราไปเที่ยวหรือว่าไปเจอสิ่งใหม่ๆ เช่นเช่นเดียวกับผมที่ผมใช้เวลาในการขับขี่เพื่อผ่อนคลายจากการทำงาน แล้วต้นไม้ก็เขียวมากๆครับ เพราะมันเป็นฤดูฝนเนาะ ก็เลยอ่ามาบอกว่าอุณหภูมิตอนนี้นะครับ คือระหว่างช่วงเนี้ย ยี่สิบแปด องศา ผมกำลังดีแล้วครับ ขี่มอเตอร์ไซค์สนุกมากครับ ความสุขของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่ที่ว่าการสร้างความสุข หรือความสุขแบบไหน ที่เหมาะสมกับเรา เช่นความสุขของผมก็คือการได้เดินทาง ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงตัวอำเภอของพร้าวแล้วนะครับ แล้วซึ่งอำเภอนี้เป็นอำเภอที่ผมไม่เคยได้มา ความรู้สึกแรกที่มาถึงเมืองนี้ก็คือ ความสดชื่น และความสวยงามของต้นไม้และภูเขา การเดินทางโดยไม่มีแผน ไม่ใช่ความวู่วาม แต่มันคือศิลปะ ศิลปะของการยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ยอมให้ฝนตกใส่ ยอมให้หลงทาง ยอมให้ผิดหวัง และยอมให้ประหลาดใจ เพราะบางครั้งสิ่งที่สวยงามที่สุด จะไม่เคยอยู่ในแผนที่ใดเลยไม่ได้ตั้งใจมาถึง แต่เหมือนบางอย่างตั้งใจให้เราแวะ ร้านไม้เก่าๆริมถนน พี่คนหนึ่งยืนลวกเส้น เสียงหม้อต้มน้ำดังเบาๆ ปนกับเสียงช้อนกระทบชาม ไม่มีเมนูหรู ไม่มี ไวไฟ แต่มีความสุขซ่อนอยู่ในน้ำซุปที่เคี่ยวมานานกว่า ยี่สิบ ปี ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาไกล เพื่อจะเจอก๋วยเตี๋ยวธรรมดาที่ทำให้วันนี้พิเศษกว่าทุกวัน ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ใต้ต้นไม้ของพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ คือร่มรื่นมาก สวยงาม สวยงามมาก แล้วระหว่างเนี่ย คือระหว่างนาเนี่ย โอบล้อมด้วยแบบป่า แล้วก็ภูเขา สวยมากครับ แล้วผมก็ถามทางเข้ามาตรงนี้จากชาวบ้าน พี่ที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ครับ ที่แม่กลอย แกก็แนะนำว่าให้ลองมาที่นี่ ให้ลองเข้ามาดู เพราะว่าเผื่อมันจะมี เดี๋ยวประมาณบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆมั้งครับ จะมีเหมือนบั้งไฟพญานาคของ
ภาคอีสานนะครับ แต่ที่นี่ก็น่าจะเป็นประเพณีผมไม่ไม่รู้มาก่อนว่าจะมีเทศกาลนี้ วันนี้บังเอิญผมก็ได้มาเจอพอดี แล้วก็ได้มาถาม นะ ป้าเขาก็บอกนะว่าจะมีตรงเขื่อน งานก็จะเริ่มประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสอง อะไรเงี้ยครับ
เมื่อถึงช่วงต้นฤดูฝน เสียงระเบิดของดินปืนและเปลวไฟที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าในอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ มิได้เป็นเพียงการละเล่น หากแต่คือเสียงกู่ร้องจากหัวใจของคนในพื้นที่ ที่ยังศรัทธาในพื้นดิน ฟ้า ฝน และบรรพชนอย่างไม่เสื่อมคลาย และตอนนี้ผมก็ได้มาถึงตรงเขื่อนที่เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน บอกไฟหมื่น กติกาการตัดสินผู้ชนะคือใครที่จุดได้นิ่งกว่าและสูงกว่าเป็นผู้ชนะ และตรงนี้จะเป็นแท่นที่จุดบอกไฟหมื่น และระหว่างนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ ให้กับผู้คนที่มาหลั่งไหลเข้ามาชมในการแข่งขันบอกไฟหมื่น ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับ ผมจะมาสรุปทริปของอำเภอพร้าวกัน ว่าอำเภอพร้าวเนี่ยจะมีภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ต้นไม้และภูเขา และทริปวันนี้ที่ผมมาโดยไม่ได้ plan อะไร ก็ประสบความสำเร็จและมีความรู้เพิ่มเติม และสุดท้ายท้ายสุดผมก็จะไปแวะที่สิริเมืองพร้าวคาเฟ่กัน การหลงมักจะเกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อไม่มีแผน แต่ผมก็เตรียมใจแล้วว่าว่าผมต้องเจอสิ่งนี้ แล้วก็ยังโชคดีที่มีหนุ่มน้อยมาช่วยชีวิต ช่วยนำทาง นี่คือเสน่ห์ของการเที่ยวแบบไม่มีแผน และไม่มีเป้าหมาย โดยที่ผมไม่ต้องกังวลว่าผมจะต้องไปไหน จอดที่ไหน และเมื่อไหร่ ผมยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพราะแบบนี้ผมถึงได้หลงใหลในการท่องเที่ยวแบบไม่ต้องวางแผน